สวัสดีค่ะเด็กๆ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยกลางวันกลางคืน สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆมีงานทั้งหมด สาม เล่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เล่มแรกค่ะ ธรรมชาติรอบตัว สิ่งใดแสดงถึงเวลากลางวันและกลางคืน ให้เด็กๆลากเส้นโยงข้อความกับภาพให้สัมพันธ์กันค่ะ มาดูข้อแรกค่ะ กลางวันฉันเห็นพระอาทิตย์ น้องเสื้อสีแดงๆนี้นะคะ ในภาพพระอาทิตย์คือภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงมาเลยค่ะ ต่อไปมาดูน้องเด็กผู้ชายค่ะ กลางคืนผมเห็นพระจันทร์และดาว ก็คือภาพนี้ใช่ไหมคะ โยงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วไปหน้าถัดไปกันเลยค่ะ พระจันทร์บนท้องฟ้า ให้เด็กๆติดปะภาพพระจันทร์ให้สวยงาม โดยใช้เศษกระดาษ สวยๆนะคะ ติดลงไปที่รูปพระจันทร์ค่ะ คุณครูมีตัวอย่างวิธีติดนะคะ คุณครูติดแบบนี้เป็นพระจันทร์หลายสีค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ มาอีกหน้าหนึ่งค่ะ เราเรียนหนังสือและพักผ่อนเวลาใด ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับกิจกรรมค่ะ มาดูน้องผู้หญิงกำลังนั่งเขียน นั่งระบายสีอยู่บนโต๊ะค่ะ เป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ ถ้าเป็นดวงอาทิตย์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลากลางวัน ถ้าเป็นพระจันทร์ก็เป็นสัญลักษณ์ของเวลากลางคืนค่ะ น้องเรียนหนังสือเด็กๆมาเรียนหนังสือในช่วงเวลากลางวันใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีนี่ค่ะ พระอาทิตย์แบบนี้ ต่อไปค่ะ น้องผู้ชายกำลังนอนหลับพักผ่อน นอนหลับพักผ่อนเป็นช่วงเวลากลางคืน สังเกตที่หน้าต่างนะคะ มีรูปพระจันทร์เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ระบายพระจันทร์แบบนี้ค่ะ เราใช้สิ่งใดป้องกันแสงแดด ให้เด็กๆระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยประนะคะ ตัวแรกค่ะตัว C คำที่เด็กๆต้องเขียนเส้นตามรอยประก็คือคำว่า cap C A P cap แปลว่าหมวกแก๊ปนะคะ ต่อมาค่ะก็คือ U U ก็คือ umbrella คำนี้นะคะยาวหน่อย แปลว่าร่มค่ะ ร่มก็เอาไว้สำหรับบังแสงแดดนะคะ แล้วก็ระบายสีหมวกแก๊ปกับร่มให้สวยงามด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าถัดมานะคะ เครื่องแต่งกายแบบใดช่วยคลายร้อน ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพ เครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนค่ะ มาดูภาพแรกค่ะ เสื้อ เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามสีเหลือง อากาศร้อนๆแบบนี้ใส่เสื้อกล้ามดีไหมคะ ดีใช่ไหมคะ ช่วยคลายร้อนเราก็วงกลม ต่อมาค่ะหมวกแก๊ป หมวกแก๊ปช่วยคลายร้อนได้ไหม ถ้าเราต้องไปเดินในบริเวณที่แดดกลางแจ้งนะคะ เรามีหมวกแก๊ปแบบนี้ก็จะทำให้บังแดดได้ ทำให้หน้าเราไม่ไหม้นะคะ ต่อไปหน้าร้อนแบบนี้ใส่เสื้อแขนยาวไหมคะ โอ้ น่าจะร้อนมากเลยนะคะ เราไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะกระโปรง กระโปรงดีไหมคะ กระโปรงก็จะทำให้เราไม่ร้อนนะคะ เย็นสบาย เด็กผู้หญิงก็ใส่กระโปรงได้ ส่วนกางเกงขายาว จริงๆก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าใส่แล้วจะทำให้ช่วยคลายร้อนไหม อันนี้คงไม่ เพราะว่ากางเกงขายาวน่าจะดูดซับความร้อนอยู่นะคะ ใส่ถุงมือ โอ้ไม่ไหวเลย ใส่ถุงมือแบบนี้เหงื่อต้องออกเต็มมือแน่ๆเลย ต้องร้อนมากๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถุงมือเราไม่ใส่ค่ะ ใส่กางเกงขาสั้นเหมาะไหมคะ อ่า เหมาะนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เครื่องแต่งกายจะต้องระบายอากาศได้ดี กางเกงขาสั้นก็ดี รองเท้าแตะก็ดีค่ะ เพราะว่าจะช่วยระบายอากาศ ทำให้เราไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เด็กๆจะคลายร้อนด้วยวิธีใด อ่านคำศัพท์และเขียนคำตามรอยประนะคะ คำแรกค่ะ summer summer แปลว่าฤดูร้อนค่ะ เด็กๆก็เขียนเส้นตามรอยประเลยนะคะ S U M M E R summer ฤดูร้อนค่ะ แล้วก็มีรูปภาพนะคะ ครอบครัวกำลังปูเสื่อปิกนิกกันอยู่ที่สวนสาธารณะเลยค่ะ แล้วก็มีคำสั่งข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ วิธีการคลายร้อนที่เหมาะสม มาดูภาพเด็กผู้ชายกำลัง กินไอศครีมค่ะ ร้อนๆแบบนี้กินไอศครีมดีไหมคะ ดีใช่ไหมคะ สดชื่นมาก อ่า เราก็ ระบายสีเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กกำลังเล่นน้ำในอ่าง อ่างพลาสติกใช่ไหมคะ สระน้ำพลาสติก แบบนี้ดีไหมคะ เด็กๆชอบไหมคะ ชอบใช่ไหมคะ ถ้าร้อนๆและได้เล่นน้ำแบบนี้ เด็กๆก็ระบายสีภาพนี้เลยค่ะ ข้อกางร่มนะคะ ก็น่าจะเหมาะกับฤดูฝน หรือภาพเด็กกำลังผิงไฟนะคะ แบบนี้ก็เหมาะกับฤดูหนาวนะคะ มาดูหน้าถัดไปค่ะ กิจกรรมสนุกหน้าร้อนมีอะไรบ้าง ให้เด็กๆบอกกิจกรรมที่ทำในฤดูร้อน และระบายสีภาพ และก็ปะติดภาพนะคะ แต่คุณครูอนุญาตให้เด็กๆระบายสีอย่างเดียวได้เลยนะคะ เป็นภาพครอบครัวกำลังไปเที่ยวทะเลกันค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เสร็จแล้วไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ เล่มที่สองค่ะ พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอส เล่มหนึ่งค่ะ มาดู หน้าแรกค่ะ สิ่งของในบ้าน ให้เด็กๆสังเกตภาพและระบายสีภาพที่มีลวดลายเหมือนกันด้วยสีเดียวกันค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูจะวงให้แบบนี้ ดูแก้วใบนี้นะคะ กับเหยือกแจกันนะคะ เป็นลายทางลวดลายเป็นลายทางลงค่ะ เป็นลวดลายเดียวกัน คุณครูก็จะระบายสีด้วยสีเดียวกัน ก็คือสีชมพูค่ะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะ โคมไฟ โคมไฟมีลวดลายเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่ง เป็นมีลวดลายสามเหลี่ยมเหมือนกันก็คือหมอนใช่ไหมคะ แบบนี้เป็นลวดลายเดียวกัน คุณครูจะระบายสีทั้งสองสิ่งให้เป็นสีเดียวกัน ก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ หมวกแก๊ป หมวกแก๊ปกับ ชามใช่ไหมคะ ลวดลายเป็นลายกลมๆเหมือนกัน เราก็ระบายด้วยสีเดียวกัน ครูก็จะระบายด้วยสีเหลือง ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายลายดาว เป็นหมอนกับหมอนข้างใช่ไหมคะ เป็นลายดาว คุณครูก็จะระบายสีเดียวกันเหมือนกัน ระบายด้วยสี ม่วงค่ะ แบบนี้ สิ่งที่ลวดลายเดียวกันก็ระบายสีเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะหน้าข้างๆค่ะ หมอนลายสวย สังเกตภาพหมอนและ และเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพหมอนที่เหมือนกันกับภาพที่กำหนด ภาพที่กำหนดก็คือภาพด้านหน้าค่ะ ก็คือภาพที่ลูกศรชี้อยู่นี้นะคะ เราจะไม่วงกลมภาพข้างหน้านะคะ เราจะต้องมาเลือกสามตัวข้างหลังนะคะ หมอนสามใบข้างหลัง ใบไหนเหมือนกับใบที่ลูกศรชี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกหาเลยค่ะ ใบข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง จากสามเหลี่ยมเอ้ยจากสี่เหลี่ยมนี่นะคะ ก็คือใบนี้ค่ะ เด็กๆวงกลมเลย ต่อมา ที่คุณครูลูกศรชี้นี่นะคะ เราจะไม่วงนะคะ เราจะหาหมอนข้าง ลายลวดลายที่เหมือนกับที่ลูกศรชี้ ก็คือใบไหนคะ ข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลัง ข้างหลังนั่นเองค่ะ วงกลมเลยสุดท้าย เด็กๆดูลวดลายให้ดีนะคะ หมอนใบนี้ลวดลายเป็นกลมๆราบเรียบเรียบๆไม่มีขอบ ไม่มีลวดลายอะไร เพราะฉะนั้นหมอนใบไหนเหมือนใบนี้ คำตอบก็คือ ใบนี้ค่ะ วงกลมเลย จานลายสวย ให้เด็กๆสังเกตภาพจานและเขียนกากบาททับภาพจานที่แตกต่างจากพวก มาดูแถวแรกค่ะ จานสีเหลือง ที่เรียงลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ มีลวดลายขอบจานค่ะ และมีจานใบหนึ่งที่มีลวดลายไม่เหมือนเพื่อน มีสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ก็คือมีดาวนั่นเอง จานใบ นี้เด็กๆกากบาททิ้งเลยค่ะ ต่อไปมาดูแถวจานสีชมพูค่ะ ดูลวดลายจานให้ดีนะคะ สี่ใบจานใบไหนที่มีลวดลายแตกต่างจากพวก ใบที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ใบข้างล่างสุดใช่ไหมคะมีตุ๊กตามากกว่าพวกเลยก็กากบาทค่ะสุดท้ายจานสีเขียวค่ะมีใบไหนที่ไม่เหมือนพวกคะสังเกตขอบจานดีๆใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามหรือใบที่สี่เห็นหรือยังใบที่สามนั่นเองค่ะเด็กๆก็กากบาทเลยใบนี้ค่ะเก่งมากค่ะมาดูหน้าถัดไปค่ะของใช้ในครัวสังเกตภาพของใช้ในครัวและกากบาททับภาพที่แตกต่างจากพวกค่ะมาดูภาพบนสุดเลยค่ะมีจานสีขาวๆเขาวางอยู่สิ่งที่เราใช้รับประทานอาหารก็คือช้อนกับส้อมจะต้องคู่กันมีจานใบหนึ่งที่มีอุปกรณ์สำหรับรับประทานอาหารที่แตกต่างจากพวกใบไหนคะใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามหรือใบที่สี่เจอหรือยังใบนี้ไงที่แตกต่างจากพวกเพราะว่าเป็นช้อนเหมือนกันทั้งสองอันค่ะกาทิ้งเลยค่ะต่อมาค่ะชามชามชามเวลาเราชามเราก็ใส่น้ำแกงใช่ไหมคะน้ำซุปแล้วเราก็ใช้ช้อนในการตักน้ำซุปเข้าปากแต่มีชามบางใบที่มีผิดปกติไม่เหมือนเพื่อนแตกต่างจากพวกก็คือชามใบนี้เพราะว่าเป็นช้อนส้อมใช่ไหมคะกาทิ้งเลยสุดท้ายกระทะค่ะกระทะต้องใช้ตะหลิวในการผัดหรือว่าทอดใช่ไหมคะแต่ก็มีกระทะใบหนึ่งที่มีความแตกต่างก็คือเป็นทัพพีตักข้าวนั่นเองค่ะเราไม่ใช้ร่วมกันนะคะอันนี้คือแตกต่างจากพวกกากบาทเลยค่ะส่วนใดหายไปให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบชิ้นส่วนของภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หายไปค่ะมาดูภาพนี้ค่ะลูกศรที่คุณครูชี้อยู่นะคะเอชิ้นส่วนแดงๆนี้มันคือส่วนไหนนะคะมีตัวเลือกข้างหลังนะคะก็คือมีชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อยู่สองชิ้นส่วนเด็กๆสังเกตได้ค่ะว่าจิ๊กซอว์ส่วนแรกเป็นสีแดงๆใช่ไหมคะมีดำๆและมีเสาอากาศด้วยเหมือนจะเป็นวิทยุภาพไหนจิ๊กซอว์ไหนเป็นวิทยุคะจิ๊กซอว์ส่วนนี้ใช่ไหมคะข้างหน้าเด็กๆก็วงกลมเลยค่ะต่อไปค่ะมาดูข้อที่สองจิ๊กซอว์ส่วนที่หายไปที่เป็นสีฟ้านี่ค่ะภาพข้างนั้นเป็นภาพเหมือนจอโทรทัศน์ใช่ไหมคะชิ้นส่วนของจอโทรทัศน์คือชิ้นไหนมีให้เลือกสองชิ้นส่วนข้างหน้าหรือข้างหลังคะชิ้นส่วนนี้เองค่ะที่เป็นภาพกระต่ายเนี่ยค่ะวงกลมเลยต่อมาค่ะจิ๊กซอว์ส่วนที่หายไปที่เป็นสีส้ม ดูที่ภาพที่แหว่งๆค่ะ ส่วนที่หายไป ส่วนที่ยังคงอยู่ ลายแบบนี้เหมือนกับลายพัดลมเลย อ่ะ มาดูชิ้นส่วนค่ะ มีสองชิ้นส่วนให้เลือก เป็นชิ้นส่วนไหนคะ ชิ้นส่วนนี้นั่นเองค่ะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สิ่งของในห้องครัว ให้เด็กๆสังเกตภาพสิ่งของในห้องครัว และเขียนสัญลักษณ์แทนภาพให้สัมพันธ์กัน สัญลักษณ์แทนก็คือกระทะ เป็นจุดสีเขียวหนึ่งจุดค่ะ แล้วก็ตะหลิวเป็นจุดสีส้มค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นทัพพีตักข้าว มีสามจุดเป็นจุดสีชมพูค่ะ และสุดท้ายหม้อนะคะ ใส่หม้อต้มแกง เป็นจุดสีฟ้าสี่จุดค่ะ แบบนี้ คราวนี้เราจะมาช่วยกันหานะคะ มาดูหม้อค่ะ หม้อนี้ หม้อนี้ต้องเป็นจุดสีอะไรคะ จุดสีฟ้า ทั้งหมดกี่จุดคะ สี่จุด เด็กๆก็ทำจุดสีฟ้า ใช้สีฟ้านะคะ มาวงกลมจุดสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สี่จุด ต่อมาเป็นสิ่งที่หายไปคือทัพพีใช่ไหมคะ ทัพพีก็ต้องเป็นสีชมพู สามจุด เด็กๆก็ใช้สีชมพูค่ะ มาวนๆให้เป็นกลมๆ แล้วก็สามจุดแบบนี้ ต่อไปตะหลิวค่ะ ตะหลิวเป็นสีส้มสองจุด ต่อมาเป็นกระทะค่ะ กระทะต้องเป็นอะไรคะ เป็นสีเขียวหนึ่งจุด เด็กๆก็วงสีเขียวลงไปเลยค่ะ ข้อล่างสุดเลยตะหลิวค่ะ ตะหลิวสีส้มสองจุดค่ะ และก็สุดท้ายหม้อค่ะ หม้อสีฟ้าจำนวนสี่จุดแบบนี้ค่ะ เล่มสุดท้ายค่ะ ทักษะภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อเล่นหรือชื่อจริงของตัวเอง ลงในบรรทัดอย่างอิสระ เด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่เขียนเป็นตัวอย่างให้และเด็กๆเขียนตามก็ได้นะคะ Name ก็คือชื่อค่ะ ส่วน class class ให้เด็กๆเขียนว่า K จุดหนึ่งทับหนึ่งนะคะ K ก็ย่อมาจาก Kindergarten นะคะ แปลว่าชั้นอนุบาลนะคะ หน้านี้นะคะเป็นการฝึกเขียนพยัญชนะ A ถึง Z ค่ะ แต่ไม่ได้เขียนทุกตัวนะคะ เป็นการเติมพยัญชนะ A ถึง Z ในช่องที่หายไปค่ะ มาดูตัวแรกเด็กๆท่องไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ A ส่วนตัวนี้อ่านว่า B C ส่วนช่องที่หายไปช่องนี้ก็คือ D ใส่ตัว D dog สุนัขแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ E F สีแดงที่หายไปคือตัว F นะคะ เด็กๆก็เขียน F แบบนี้ ต่อไป G เขียนตัว G แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ H ตัวนี้นะคะ แล้วก็ I ลากตัว I นะคะ เด็กๆอย่าลืมเติมหัวเติมท้ายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ J K K คือตัวแบบนี้นะคะ L M N N คือตัวนี้ค่ะ O O ก็คือตัวกลมๆนะคะ ง่ายๆ P Q ตัว Q คล้ายกับตัว O ค่ะ แต่ว่ามีหางข้างล่างนะคะ ตัวถัดมาค่ะ R S ตัว S นะคะ เหมือน snake เหมือนงูเลยค่ะ โค้งๆ ตัวถัดมาค่ะ T U V ตัว V นะคะ เขียนเป็นก้นแหลมๆแบบนี้ ตัวถัดมาค่ะ W X Y Y เป็นแบบนี้ค่ะ และตัวสุดท้ายตัว Z หรือว่าเราจะคุ้นเคยเรียกว่า Z นะคะ Alphabet A ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะ A พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กค่ะ ตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามค่ะ มาดูวิธีเขียน A นะคะ ลากขึ้น ลากลงแล้วทำสะพาน แล้วก็ A พิมพ์เล็กแบบนี้ค่ะ แล้วลองเขียนเองในช่องว่างดูนะคะ แบบนี้ เขียนเสร็จแล้วมาดูค่ะ ภาพแรกค่ะ ant แปลว่ามดค่ะ apple ก็คือ apple นั่นเอง สุดท้าย airplane แปลว่าเครื่องบินค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีแบบนี้เลย ให้สวยงามเลยนะคะ มาดูคำสั่งข้างล่างค่ะ ให้กากบาทบนตัวหนังสือ A และวงกลมล้อมรอบตัว V หาตัว A ก่อนนะคะ ตัว A เราให้กากบาท A อยู่ตรงไหน ตรงนี้กาเลยค่ะ หนึ่งตัวแล้ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก หาอีก A อยู่ตรงไหน ตรงนี้ค่ะ เด็กๆมองให้ทั่วถึงนะคะ เจออีกหรือยังคะ อยู่ข้างล่างนี่เองค่ะ ใกล้ๆกัน อีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายแล้วคือตัวนี้ค่ะ A เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปให้วงกลมตัว V ตัวไหนตัว V ก้นแหลมๆค่ะ วงกลมนี่ตัว V หนึ่งตัว ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ ตัวที่สามอยู่ตรงนี้ และตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Alphabet B เขียนตัว B ใหญ่นะคะ B พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก ลากเส้นตามรอยประและระบายสีรูปภาพให้สวยงาม มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ B ลากเสาแล้วก็ทำโค้งๆ B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็กค่ะ แล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ลองดู เสร็จแล้วมาอ่านตามคุณครูค่ะ Bird แปลว่านกค่ะ Bear แปลว่าหมี Butterfly แปลว่าผีเสื้อค่ะ แล้วเราก็มาระบายสีค่ะให้สวยงามเลย แบบนี้ คำสั่งข้างล่างก็คือระบายสีตัวอักษร B ด้วยสีแดง และตัวอักษร P ด้วยสีน้ำเงินค่ะ เรามาดูตัว B กันก่อนนะคะ เราเห็นตัว B ใหญ่ๆข้างบนแล้วใช่ไหมคะ เราจะหาตัว B กันนะ ใช้สีแดง หยิบสีแดงมาเลยค่ะ อ่า อยู่ตรงนี้ มีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ ตัว B สีแดง ต่อมาให้ใช้ตัวตัว P ด้วยสีน้ำเงิน หาสีน้ำเงินมาค่ะ เราจะระบายสีตัว P เพิ่มนะคะ ตัว P มีสี่ตัวเหมือนกัน เริ่มเลยนะคะ ตรงนี้ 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 อ่า เราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนพยัญชนะอื่นเราไม่ต้องระบายนะคะ เราระบายแบบตัวอย่างที่คุณครูนี้ก็พอแล้วค่ะ Alphabet C เขียนพิมพ์ใหญ่ตัว C แล้วก็พิมพ์เล็กตัว C นะคะ ตามรอยประและระบายสีรูปภาพค่ะ C เด็กๆลากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว ลองเขียนเองดูนะคะ ถ้าไม่มีเส้นรอยประแบบนี้ แล้วก็อ่านตามคุณครูค่ะ cat แปลว่าแมวค่ะ cow แปลว่าแม่วัวค่ะ สุดท้าย camel แปลว่าอูฐค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วมาดูคำสั่งด้านล่างค่ะ เติมพยัญชนะที่หายไป แล้วจับคู่ภาพให้ตรงกับประโยคให้ถูกต้อง มาดูตัวแรกค่ะ ตัวที่หายไปก็คือตัว C ค่ะ I can tidy my toy แปลว่า หนูสามารถเก็บของเล่นได้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นภาพที่เด็กๆจะต้องโยงก็คือภาพเด็กเก็บของเล่นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้อถัดมาค่ะ I can dress up by myself แปลว่า หนูสามารถแต่งตัวเองได้ ภาพเด็กแต่งตัวก็คือภาพนี้ค่ะ โยงเลย สุดท้ายข้อสุดท้ายค่ะ I can carry my bag แปลว่า หนูสามารถถือกระเป๋านักเรียนเองได้ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆก็โยงไปหาภาพเด็กคนที่ถือกระเป๋าเองได้แบบนี้เลยค่ะ หน้าถัดมาค่ะ Alphabet D เขียนตัวพิมพ์ D ใหญ่และ D เล็ก ตามรอยประแล้วก็ระบายสีรูปภาพค่ะ มาเริ่มต้นเขียน D เลย D พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ลองเขียนเองดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูตัวภาพเลยนะคะ dog dog แปลว่าสุนัขค่ะ Duck duck แปลว่าเป็ดค่ะ ตัวสุดท้าย dolphin dolphin แปลว่า ปลาโลมาค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แบบนี้ ให้เด็กๆเติมพยัญชนะที่หายไปและระบายสีให้ตรงกับสีของวันทั้งเจ็ด มาดูค่ะ Monday แสดงว่าตัวที่หายไปก็คือตัว D ค่ะ ที่จะอ่านว่า day Monday แปลว่าวันจันทร์ วันจันทร์เป็นสีเหลือง เด็กๆลากเส้นตามรอยมาแบบนี้นะคะ โยงมาแล้วก็ระบายสีเหลืองที่แถบด้านบนค่ะ ต่อไป Tuesday แปลว่าวันอังคารค่ะ เด็กๆใส่ตัว D แล้วก็ลากเส้นโยงมาแบบนี้ วันอังคารสีชมพูค่ะ ระบายสีชมพู วันต่อมาค่ะ Wednesday Wednesday แปลว่าวันพุธ เด็กๆใส่ตัว D ลงไปแบบนี้ โยงเส้นแล้วก็ระบายสีวันพุธด้วยสีเขียว ต่อมาค่ะ Thursday Thursday แปลว่าวันพฤหัสบดี ตัวที่หายไปคือตัว D นะคะ ลากเส้นตามมา แล้วก็พฤหัสบดีสีส้ม ต่อมาค่ะ Friday Friday แปลว่าวันศุกร์ ลากเส้นมาเป็นสีฟ้าค่ะ ถัดมาค่ะวันเสาร์ Saturday Saturday ตัว D นะคะ ลากเส้น วันเสาร์สีม่วงค่ะ สุดท้าย Sunday Sunday สีแดงค่ะ เด็กๆก็ระบายสีแบบนี้เลย เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทันกดพอสไว้แล้วก็ดูตามไปช้าๆได้เลยค่ะ ก็จบเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด หน่วย กลางวันกลางคืน งานไม่เยอะนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ทัน เด็กๆพอสไว้นะคะ แล้วค่อยๆทำตามคุณครูไปได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ